สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WinAA ครับ ผมวิน และเรากลับมาอีกครั้งกับการอัปเดต Snapshot นะครับ ซึ่ง Snapshot ที่เราอยู่กันในวันนี้นะครับ ก็คือ Snapshot 21W06a ครับ ซึ่งก็เป็น Snap การ generate ของถ้ำนะครับ ก็ เช่นประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูเรื่องถ้ำกันนะครับ ผมขอเริ่มพามาดูจาก บล็อกมอสนะครับ แล้วก็เจ้า bone meal เดี๋ยวเราขยับไปตรงที่โล่งๆสักนิดนึงนะครับ โอเค
ตัวนี้ก็ได้ตรงนี้
สักประมาณนี้ก็ได้นะครับ ก็คือถ้าเราเอาเป็น bone meal ไปคลิกขวาที่บล็อกมอสมันก็จะโตแล้วก็แพร่เป็นพวก บล็อก moss carpet นะครับ แล้วก็อาจจะมีการ
ครับ
ว้าว
เกิดเป็นต้นอาซาเลียนะครับ อันนี้ก็ สำหรับเจ้าบล็อกมอสนะครับ เมื่อเราเอาเป็น bone meal ไปคลิกขวาข้างๆนะครับ มันก็อาจจะเกิดเป็นพวก moss carpet นะครับ แล้วก็พวก อาซาเลียอยู่ข้างๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอย่างถัดมาที่ผมจะพามาดูนะครับ ก็คือเจ้าพวกกระจก แล้วก็เป็นพวกนี้นะครับ
อย่าค่ะ
ก็โดย
เยอะ
ในตอนแรกนะครับ ก็คือผมขอเริ่มมาจากดูตรงกระจกสีเทานี้ก่อนนะครับ ก็คือเจ้ากระจกสีเทานี้นะครับ ก็จะแสดง ถึงพวกถ้ำด้านล่างนะครับ ก็คือเริ่มจากชั้นผิวนะครับ ลงไปด้านล่างสุด ในตอนครั้งก่อนนะครับ มี 64 บล็อกนะครับ แล้วก็จากพื้นดินนะครับ ขึ้นไปสู่บนฟ้านะครับ ก็คือมีขนาด 192 บล็อกนะครับ ก็คือเรียกว่า เอาเป็น 64 คูณ 3 นะครับ ได้ 192 แล้วก็แต่ว่าใน snapshot นี้นะครับ เขาได้เพิ่มด้านบนครับ เพิ่มอีก 64 นะครับ ก็คือจะรวมกันได้ 256 นะครับ แล้วก็เขาเพิ่มด้านล่างอีก 64 นะครับ ฉะนั้นก็จะรวมกันเป็น 320 บล็อกนะครับ ส่วนเจ้าพื้นมอสนี้ครับ ก็แสดงถึงพื้นผิวของโลกของเรา แล้วก็เดี๋ยวอย่างถัดมาเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเจ้า Cave Generation เลยนะครับ ซึ่งถ้าจากที่ดูนะครับ ก็คือเราสามารถบินเล่นในถ้ำได้เลยนะครับ
แล้วก็ diamond ก็เยอะมากเลย
ก็คือเราก็จะพบแร่ตามระหว่างทางที่เราบินไปด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอจอดก่อนนะครับ ซึ่งถ้าดูที่มุมขวาบนนะครับ ในตอนนี้ผมมี Night Vision อยู่นะครับ ซึ่งถ้าเดี๋ยวผมจะลบเป็น Night Vision ของทุกๆคนทิ้ง เลยนะครับ เพื่อให้เหมือนกับว่าเวลาที่เราอยู่ใน Survival นะครับ เราจะมองเห็นยังไงกันบ้าง และนี่ก็คือ
มืดมาก
เวลาที่เรามองเห็นใน Survival นะครับก็
มันก็จะมีสว่างนิดนึงอ่ะ
จะค่อนข้างมืดเลยนะครับ
มันมีสว่างหลังอะไรครับ
แต่มันก็ยังพอ
ก็มีสว่างบ้างนะครับ จากเจ้าโกไลเคนใน Snapshot ครั้งที่แล้วที่ผมได้พูดไว้
จริงด้วย
แล้วก็เดี๋ยวอย่างถัดมาที่ผมจะมาพูดถึงนะครับ ก็คือ cave ที่เรียกว่าชีสเค้กนะครับ แล้วก็ cave ที่เรียกว่าสปาเกตตี้นะครับ ซึ่งผมว่า
พูดแล้วหิวเลย
ซึ่ง ถ้ำที่เรียกว่าชีสเค้กนะครับ ผมว่าน่าจะหน้าตาประมาณนี้นะครับ ที่เราบินกันอยู่ ก็คือเป็นชั้นๆนะครับ แล้วก็มีพื้นที่กว้าง ตามประมาณนี้เลยส่วน ถ้ำสปาเกตตี้นะผมว่ามันน่าจะเป็นเส้นๆนะครับ หรือไม่ก็ค่อยๆเอนลง เดี๋ยวผมจะลองบินหาตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่ก็น่าจะเป็น cave ที่เรียกว่าสปาเกตตี้นะครับ ก็คือจะเป็นเส้นๆนะครับ
อือฮึ
แล้วก็เดี๋ยวต่อมาผมขอมาพูดถึง Abandon Mineshaft นะครับ โดย ผมขอเรียกว่าเป็น เสาแล้วกันนะครับ ก็คือในเมื่อถ้ำของเรานะครับ มันมีขนาดใหญ่แล้วก็กว้างมากขึ้นนะครับ เจ้า Abandon Mineshaft ของเรานะครับ มันก็จะมีฐานของมันนะครับ ลากจนมาถึงด้านล่างเลยนะครับ ก็คือ มันก็จะได้ดูมีความสมดุลมากขึ้นนะครับ ถึงถ้ำจะลึกขนาดไหนนะครับ เขาก็จะเอาเป็นโอ๊กวูดนะครับ มาวางจนถึงด้านล่างเลย และนี่ก็สำหรับ Abandon Mineshaft นะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แล้วก็เดี๋ยวอย่างถัดมาที่ผมจะมาพูดนะครับ คือเกี่ยวกับเจ้า Big Drift Leaf นะครับ โดยถ้าเราเอาเป็นบล็อก redstone นะครับ วางไว้ข้างๆนะครับ มันก็จะ กางอยู่ตลอดนะครับ โดยถ้าเราไปยืนอยู่ข้างบน มันก็จะไม่คุบลงมานะครับ ส่วนเจ้า Snowball นะครับ ถ้าเราปาใส่เจ้า Big Drift Leaf นะครับ มันก็จะงอลงมา
อ๋อก็คือพอให้ redstone กับมันไปมันจะไม่งอใช่ไหมครับ
ใช่ครับนะเมสซี่ และเมื่อเราเดินดูรอบๆถ้ำของเรานะครับ
เนี่ย
เราก็จะสามารถพบแร่เพชรได้ตามผิวของถ้ำด้วยนะครับ แล้วก็เราก็สามารถ
เยอะมาก
พบเป็นแร่พวก redstone ถ่านแล้วก็เหล็กได้เหมือนเดิมเลยนะครับ
มี emerald ด้วยนะแต่ต้องอยู่ในภูเขานะ emerald อ่ะ emerald ก็เจอได้นะ
แล้วก็
เขาเรียกว่า
งง
เดี๋ยวอย่างสุดท้ายที่ เดี๋ยวผมมาพูดนะครับ ก็คือเกี่ยวกับระดับน้ำนะครับ ของในแต่ละถ้ำซึ่งระดับน้ำในแต่ละถ้ำนะครับ มันก็จะไม่ได้เท่ากันนะครับ เช่นบางครั้งนะครับ ถ้าเราไปอยู่เหมือนกับตอนแรกนะครับ ที่ผมเปิดคลิปก็คือมันสามารถอยู่ตามเป็นริมน้ำนะครับ แล้วก็ลึกลงมาได้เลย หรือว่า
มีลาวีด้วย
บางครั้งถ้าเราลงมาในถ้ำนะครับ เราก็อาจจะเจอเป็นแอ่งน้ำในลักษณะนี้นะครับ
ทะลุไง
และก็สำหรับในคลิป Snapshot วันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็ฝากกด LIKE กด SHARE กด Subscribe
ไลค์กด SHARE กด Subscribe นะครับ
และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายครับ
บาย